ครับพี่น้อง พอตกบ่ายก็มืดตึบมาอีกแล้วครับนั่น จะรอดไหมเนาะครับวันนี้ กลัวแต่ลมแล้วครับ ที่ก่อนก็รอดมาละ รอดมาสองทีแล้วครับ หลังคาคอกแพะ แต่ว่าทางนี้ยังแจ้งอยู่ครับนี่ ถ้ามาทางนี้ละฝนตกแท้แล้วครับ ไม่รู้จะมาถึงไหมครับ แต่ว่าลมเริ่มแรงแล้วครับนี่ ลมเริ่มมาแล้ว ครับพี่น้อง วันนี้ฟ้าโปร่งครับ เริ่มมีแดดแล้วครับ หลังจากฝนตก 2-3 วันก่อนไม่มีแดดเลยครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเบิดวัน บางทีตอนบ่ายฝนก็ระลึมครับ เปิดไฟไล่ยุงให้เจ้าขี้ดื้อก็ไม่ตลอดคืนครับ เพราะว่าแบตหมดไฟครับ นี่คือข้อด้อยของโซล่าเซลล์ครับ ถ้ามีแดดก็มีไฟ ถ้าไม่มีแดดก็ไม่มีไฟครับ นี่ครับ ชาร์จเข้ามาแล้วครับ นี่ได้ไฟ 143 44 วัตต์ครับ มาเมื่อกี้นี่ 200 กว่าครับ ขึ้นไป 200 กว่า ตอนนี้แดดบดครับ เลยลดลงมา เมื่อคืนนี้เปิดไฟเจ้าขี้ดื้อก็ไม่ตลอดคืนครับ แบตหมดไฟ ว่าไม่มีแดดครับ ครับ ตาไก่เป็นสีขาวเลยครับนั่น คงไอ้ตอนบ่ายนั่นแหละครับ ถึงจะเต็ม นี่ก็แบตอีกลูกหนึ่งครับ 85 วัตต์ อีก 85 โวลต์ครับ สองลูก เอ้ย 12 โวลต์ พูดผิด นี่ครับ ไม่มีไฟเลยครับ ไฟหมด เป็นสีขาวอยู่ครับนี่ ถ้าไฟเต็มมันจะขึ้นเป็นสีเขียวครับ นี่ก็แบต 12 โวลต์ สองลูกครับ 85 แอมป์ครับนี่ การใช้แบตน้ำนี่ก็ต้องคอยระวังอย่างหนึ่งครับ คอยสังเกตดูระดับน้ำกลั่นครับ ต้องให้อยู่ อย่าให้ต่ำกว่าขีดล่างครับ ถ้าอยู่ระหว่างนี้ก็ต้องเติมแล้วครับนี่ นี่ก็อยู่ระดับนี้ครับ ขีดบนนี่ การใช้แบตน้ำก็ต้องคอยเติมน้ำกลั่นอยู่เรื่อยๆครับ บางวันนี่ชาร์จแรงครับ เดือด น้ำกลั่นแห้ง ต้องคอยเติมเรื่อยๆครับ คอยสังเกตดู มองแบบนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นครับ แล้วก็เขย่าแบตเอาครับ แล้วก็จะเห็นน้ำกระเพื่อมครับ ถึงจะสังเกตได้ นี่ครับ พอแดดเริ่มออก กระแสชาร์จก็เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วครับนี่ 39 องศา 40 องศาครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับ ถ้ามีแดดก็ 200 กว่านะครับ ถ้าแดดจัดๆ ครับ สเปคแผงก็ 385 วัตต์ครับ 9 แอมป์กว่าครับ สเปคแผง อันนี้เป็นตัวหม้อแปลงไฟครับ แปลงไฟ 24 โวลต์ เป็นเท่าไฟบ้านครับ 220 โวลต์ เปิดไฟเจ้าขี้ดื้อครับ เปิดไฟไล่ยุง ตัวนี้ซื้อมาใหม่ครับ ตัวเก่าพังไปแล้วครับ <laughs> ตัวเก่าช็อตครับ ตัวเก่ามัน 12 โวลต์ เปลี่ยนมาใช้ 24 โวลต์ครับ แบตสองลูก เปิดไฟตลอดคืนอยู่ครับ ถ้าแดดดี ไฟเต็ม อยู่ได้ตลอดคืนครับ ใช้ไฟฟ้าก็กำลังไม่ตกครับ สว่านไฟฟ้าพวกลูกหนูน้อยสบายเลยครับนี่ หม้อหุงข้าวพัดลมก็ใช้ได้ครับ ครับ แดดอาจจะไม่ค่อยจ้า ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ แต่ก็พอชาร์จไฟได้ครับ ครับพี่น้อง การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ก็มีส่วนสำคัญครับ ในการรับแสงรับแดด แต่ก่อนผมติดไว้หน้ากระท่อมนั่นครับ พอถึงหน้าหนาว ร่มของต้นไม้ครับ ร่มของกระท่อมไปบังแผงครับ รับไฟได้ไม่เต็มที่ครับ เลยต้องย้ายมาติดด้านนี้ครับ การตั้งแผงก็ควรจะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ของตัวบ้าน แล้วก็ไม่ควรจะมีร่มไม้หรือว่าเงามาบังครับ เพื่อให้แผงรับแสงเต็มที่ครับ ถ้ามันอยู่ช่วงนี้รับแดดหมดวันครับ แดดถูกแผงหมดวัน อยู่หน้ากระท่อมไม่ถูกครับ เพราะว่าร่มไม้ร่มเงินไปบัง ด้านนี้จะโล่งครับ แล้วตะวันเขาจะเยื้องมาทางด้านนี้ครับ ตะวันตกเฉียงใต้นี่ครับ กว่าตะวันจะลับเหลี่ยมเขาก็ 6 โมงกว่านะครับ ช่วงหน้าร้อน แผงได้รับแสงเต็มที่ครับ นี่ก็คือการติดตั้งแผงครับ ควรจะอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของตัวบ้านครับ ก็เล่าสู่กันฟังครับ เล็กๆ น้อยๆ